อ่าสวัสดีฮะ ตามชื่อคลิปนะอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่กับพี่ออมนะฮะ สวัสดีหน่อยฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอีเวนต์นี้ก็จะมีไอฮาโลวีนโง่ๆนะฮะ กดเข้ามามันก็จะมีให้แลกของนะฮะ เป็นเก็บลูกกวาดเอามาแลกตัวอาชีพใหม่ ของนู่นนี่นั่นนะฮะ อาชีพอันนี้มีอะไรอัปเดตปะ ไม่มี ไปเลยไหมฮะ
คุณมีข้อมูลอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
เฮ้ย คุณอย่าไปบอกเขาสิ ผมบอกแล้วไงอีเวนต์แรกของตรงนั้นอ่ะ คุณอย่าไปเผยไตเขาสิ
<laughs>
ผมไม่ตัดนะบอกเลยช็อตจากนี้ไม่ตัดออก <laughs> ไปไปกันดีกว่าไม่ตัดออกก็บอกเลย
เพราะอะไรครับเพราะอะไรเพราะอะไรถึงไม่ตัดออก
เฮ้ยมาดู มันน่าจะดูฮาดีแบบไม่เตรียมเฮียอะไรกันอ่ะ
เพราะเพราะเพราะคุณขี้เกียจหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาให้ดี
<laughs> ไม่มีผมนี่พกความรู้มาเต็มกระเป๋า
เออกูอัดคลิปด้วยเลยแล้วกันรอเขาเกมอ่ะ
เออโอ้ย
สวัสดีไอ้เหี้ยเอ้ยพูดติดติดขัดเลยไม่ถึง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่อง พี อาร์ พี ที วี นะครับผมมาทำอัปเดตเกี่ยวกับ เก้าสิบเก้า คืน ฮาโลวีนนะครับผม ว่าจะมีอะไรให้เราเล่นใหม่ๆบ้างนะครับโอ้ดู map นะครับผม map ได้ก็มีแบบใยแมงมุมใยแมงมุมอะไรมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีฟักทองให้ฟักทองเป็นอาหารใหม่เหรอ
เหี้ยแมงมุมด้วย
ฟักทองเป็นอาหารใหม่นะ
เฮ้ยเริ่มเริ่มเกมดูดิมันมีฟักทองใหญ่ให้เลยเห็นปะปกติไม่มีนะ
เออใช่
เออปกติไม่มีนะฟักทองใหญ่เต็มเลยอาหารไม่ขาดแคลนแล้วแน่นอนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มีอะไรมาให้เราเล่นเพิ่มวะก็มีมีอาหารใหม่มา
มัน มันอาจจะเปลี่ยนผีเป็นในไอ้นั่นจริงแล้วนะเว้ยไอ้ฟักทองอ่ะ
ถ้าทุกคนถ้าทุกคนที่คลิกเข้ามาจะมาดูว่าข้อมูลอัพอะไรมาบ้างผมก็บอกเลยครับผมไม่รู้ครับผมผมก็จะให้ทุกคนมาดูพร้อมๆกันเนี่ยแหละครับ
อืมอย่าไปเผยไต่เขาสิ <laughs> เขารู้หมดว่าว่าเราไม่ทำการบ้านมา
เราเรียวๆไงผมเน้นเรียวๆนะครับทุกคน
<laughs> เออ
คลิปเรียวๆครับ ถ้าใครจะมาหาความรู้นี่บอกเลยว่า
ซีฟู้ด
มันปิดคลิปไม่ได้เลยครับผมบอก
เฮ้ยอย่าไปพูดงั้นสิดูหน่อยเถอะ
ผมพูดตรง
สาระไม่มีแต่สาหร่ายเต็มกระเป๋าด้วย
ๆเออ เน้นเอาหาย
<laughs> อย่ามาเสียน้ำตาเลยพวกผมเอาจริง เฮ้ยกองไฟระดับไหนเนี่ยระดับสามแล้ว ดูดิเฮ้ยมีต้นไม้แมงมุมด้วยออม ดูดิ
<laughs> เออเห็นแล้ว
ต้นไม้ฮาโลวีนแมงมุมอ่ะตัดได้ปะวะน่าใช่ไอ้นี่
ด่าไม่ด่ากูว่าป๊อปตัดไม่ได้
ขวานขวานใหญ่กูว่าน่าจะเป็นขวานใหญ่ตัดได้อยู่เฮ้ยออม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  เขาเจออะไรด้วยอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยออมมานี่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 
เอ้ยเราเราเหมือนจะเจอแบบ
เอ้ย
อัปเดตใหม่ที่เขาอัพเข้ามานะครับตอนนี้
เนี่ย คุย
อ๋อ
มันมันมีอยู่แล้วปะวะหรือหรือเพิ่งมีอีเวนต์นี้ปะ
เพิ่งมีเวนนี้มั้งกูไม่เคยเห็นเลย
เอาไว้ทำอะไรวะคุย
เพิ่งมีโอ้นี่ไงครับที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะ
มันไว้ทำอะไรอะคุยอะ
มีที่เก็บเก็บคุยเลย
ไว้ทำอะไรวะ นี่ครับสองสองช่องที่ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลยนะฮะ
เอาไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าคุยอ่ะ
เออใช่ใช่ป่ะเหมือนเหมือนมีตั้งแต่อีเวนต์ที่แล้วป่ะที่
ใช่ใช่
ที่กูเลี้ยงหมา
เออ
แสดงว่ามันมันมันไม่ใช่ของอีเวนต์นี้
ใช่
ของของของอีเวนต์นี้มันต้องมีอะไร peak ๆถูกป่ะ candy อ่ะแล้วแล้วเราหน่อย candy ไปแลกของอ่ะ เราต้องหาวิธีหา
เออ
candy ดิ กลางคืนกำลังจะมา โอ้โห แต่วันแรกมันดูผีไหมนะอยากรู้มากเลยเป็นผีกวางเหมือนเดิมปะ
กวาง น่าจะเหมือนเดิมแต่แค่เป็นชุดเด็ก
เฮ้ยอ๋อมึงมึงมึงสังเกตยู
เด็กล่า
ไอ เปล่าไอ้พวกขวาอะไรเงี้ยมันอัพมันอัพใหม่เลยไหมให้ดูภาพการ์ตูนขึ้นมึงเห็นปะ
เออ ใช่ใช่มันดูดีขึ้น
เฮ้ยเออ ยู ไอ อัพนะเว้ย อืม ไหนวันแรกกวางมันจะมาเดินดูปะไหนวะ กูกูกูอยากรู้ว่ามันใส่ชุดแวมไพร์มาปะ หน้าปกบอกชุดแวมไพร์นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยออฟออฟมันใส่มันใส่
เออ
ดูดิ <laughs> ชุดเดคูล่า
แวมไพร์เออใส่แค่ปลอกคอด้วยนะ
<laughs> โคตรเท่
คือแรกมันกลัวเราเว้ย
<laughs> เฮ้ยดูน่ารักเลยอะพอมีชุดใส่อะไม่น่ากลัวแล้วอะ ตอนนี้ก็ตัดไม้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นนะฮะ หน่วยตัดไม้ไม่มาด้วยมาสองคน
ต้องตัดกันเองอะ
เออพยายามตัดกันเองอะ สภาพ ตืบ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  ปลูกต้นไม้
แล้วเราจะไปพา ต้องพาไปดูสักหน่อยละ
เออต้อง
ไม่งั้นแม่ง
เราต้องต้องไปหาที่มันอัพใหม่แล้วในอีเวนต์อ่ะมันต้องมีอะไรอัพมาใหม่ถูกปะ
ใช่ใช่ เห็นอย่างแรกเลยก็คือฟักทองแล้วก็พ็อป
เออฟักทองแล้วพวกใย
พ็อป พวก
ใยใยแมงมุมอ่ะฮาโลวีนมันต้องมีนี้บอกว่าวะปราสาทเดคูล่ามันต้องมีเหรอวะ
ใช่มัน มันน่าจะตกแต่งให้ปราสาทดันนั่นแหละ
เออ
ตกแต่งพ็อปอะ เดี๋ยวจะพาไปดูปราสาทด้วยนะปราสาทดันเจียน
มันต้องมีปราสาทแวมไพร์แน่นอนเลย ก่อนอื่นสร้างไอ้นี่ก่อนแผนที่ ปึ๊บ วันที่หนึ่ง เราเอากี่วันเก้าเก้าไหม
เก้าเก้าแค่เก้าเก้าวันนี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะ
เออเก้าเก้าไปแล้ว
ชั่วโมงกว่าด้วย
อย่าอย่าไปนานมากเลยตอนตัดมันเหนื่อย <laughs> เห็นใจคนตัดบ้าง เฮ้ยอ๋อกูกูเจอบ้านฟักทองอ่ะ มาดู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 ดิ
ต้นฟักทอง
ฟักทอง ฟักทองเต็มบ้านเลยอ่ะอาหารไม่ขาดแคลนแน่นอนถ้าถ้าอยู่บ้านหลังเนี้ย
มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปรับ บ้านฟักทองอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหันมาหันมา
ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้กูอยู่นี่กูอยู่นี่หันขวามา
เออ แม่งสีนั่นกลมกลืนกับหญ้าอีก
<laughs> เฮ้ยอย่ามาบูลลี่ชุดแก๊ป นั่นน่ะ มันอัปเดตใหม่แน่นอนเนี่ยของของอีเวนต์นี้แน่นอน
เออใช่ใช่อันนี้แหละครับ
ฟักทองขนาดเนี้ย
อัพบ้านมาใหม่นะครับอัพพ็อปมาใหม่บ้านเป็นบ้านแนวแบบฟักทองฮาโลวีนไปเลยนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เคาะประตูอ๋อไอกิจกรรมมันเคยได้ยินไอ ไอเรื่องเล่าแบบเป็นเป็นตำนานของไออันนี้ป่ะที่
อ่า
ไอที่ทุกวันฮาโลวีนอ่ะเขาจะเคาะประตูกันเพื่อ
อ๋อทริกเอาทริกอ่ะ
มันจะมีเด็กเออที่กอทิกเออนั่นแหละ แล้วผู้ใหญ่จะเปิดเอาลูกอมมาให้
อ่า หรือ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 เราเราต้องมาเคาะตอนกลางคืนหรือไง
น่าจะงั้น
เปิดกล่องก่อน อ๋อ แสดงแสดงว่าไอ้บ้านนี้คืออีเวนต์หลักหรือเปล่าในการขอลูกกวาดอะ
เออคิดว่างั้นอ่ะมีเทียนด้วย
เทียนเหรอ อ๋อเอาไว้จะทำอะไร
เออ มีเทียนดรอปด้วย
สองยูทูบเบอร์ที่ไม่ทำการบ้านอะไรมาเลยในอีเวนต์นี้ฮะ
ล้นสุดแล้วผมผมเรียวๆครับ
<laughs> เออมาเรียวๆล้วนๆเลย
ช่องพวกผมเรียวๆนะเจอกล่องแดง
เฮ้ยกล่องแดงเหรอต้องเกมเหรอ
ของดี เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เออมึงเปิดเลยมึง
อยู่ตรงที่ของเล่นเด็กอ่ะ
มึงเอาขวานมาตัดไม้ซะ
ไม่ได้เลยเถอะ
เปิดมาเป็นโล่
ว้ายกูได้คุณใน
เฮ้ยดีอยู่
กูได้คุณใน
ของแจ่ม
ได้คุณในด้วย แล้วได้อัญมณีแห่งป่า ได้คุณในแล้วครับ
วิ่งสำรวจแมปกันต่อเผื่อมีอะไรน่าสนใจกลางคืนกำลังจะมา ไม่ฮะก็ก็คือจะมาแล้วเราลงไปบ้านนะแล้วไปเคาะประตูทิกอทิกไหม
เออเราไปเล่น
เออเผื่อได้ลูกอม
ทองได้เพิ่มโคตรเยอะเลย
ตอนตอนกดไปมันดันเป็นภาษาอังกฤษไง สึกอ่านไม่ออก
เครียดทำอะไรได้
เออว่าอีเวนต์ให้ทำอะไร ไปไปไปมืดละมืดละ ทางไหนวะ
นั่นน่ะดิ
ทางไหนวะ เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ยต้นต้นไม้แมงมุมสองต้นกูจำได้ ใช่เปล่าวะ เอ้ยใช่ใช่ใช่ เออลองมาเคาะประตูแต่ได้ลูกอม ก๊อกก๊อกก๊อก you need to อ่าเปิด Google แปลภาษาก่อนนะ
แปลว่าอะไร
ถ้าไม่แปลไม่น่าทำอีเวนต์เสร็จ แปลภาษา อ่าไฟฉายแบตเตอรี่หมดอีก ที่โดนแดกกันละ ไม่เห็นตัวอะไรมาไล่เราเลย ปั๊บ
มันแปลว่าอะไรวะ
เคาะ คุณต้องจุดไฟบ้านหลังนี้ด้วยเทียนก่อนเทียน
อ๋อต้องใช้เทียน
จุดไฟตรงไหนวะ
เอาเทียนกูไว้ที่บ้านอีก
เอาเอามา <laughs> เอาเทียนมาแล้วแล้วเทียนมาหาไงอ่ะ จากกล่องเหรอ
นั่นน่ะดิ
เอ้าแล้วมึงได้เทียนมาได้ไง
มันมันเหมือนสุ่ม drop อะ
อ๋อตามพื้นเหรอ
มัน drop มาจากกล่องด้วยนั่นแหละเออ
อ๋อ มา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 ดูอีเวนต์ ไม่เห็นมีตัวอะไรมาไล่วะ ไอ้กวางไม่ทำงานเหรอ เอ้ามึงถูกทางไหมเนี่ยเออถูก
เออแต่แอป โอ บี เอส กูไม่อัดเสียงอื่นจริงๆไม่ตอนอัดคลิปอะ เพราะว่า เพราะว่าไอ้รอยเด้งเสียงมันไม่เด้งเลยอะ ไอ้เดสเดสท็อปไอ้
เฮ้ยกล่องทองเหรอ
ที่อะไรวะ
อืม
layer เสียงมันไม่มันไม่เด้งขึ้นมา
อุ้ยได้ไรเฟิลต้นเกมเลยตึงจัด ระหว่างรอพี่ออมเราก็สำรวจก่อนนะฮะ
โอเคนี่ไงกูรู้แล้วว่ามันตรงไหนว่าทำไมกูไม่ได้ยินเสียงมึงกูปรับแล้วกูปรับในค่าเริ่มต้น
อ๋อตอนแรกคือไปปรับปรับปรับโบไว้
เออ
อุ้ยได้ทั้งไรเฟิลได้ทั้งหอกเลยชีวิตดีจัด
ไหนอะเทียนอ๋อนี่กูเอาเทียนมาวางแล้ว
เฮ้ยไหนไปดูด้วยดิอยากเห็นนะ
มาดูมาดูมาดูกูจะยังไม่รีบกด
อ่า กดเลยพร้อมมาแล้ว
ไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้เราจะได้ของกันยังไงคุณต้องกลับมาตอนกลางคืนอ๋อต้องตอนกลางคืนด้วยนะทุกคนน้องๆ
อ๋อโอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
ถ้าน้องๆจะทำกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคือต้องหาเทียนมาแล้วก็เอามากดตัว E ตรงนี้นะตรงหน้าประตูถ้าจะทำกิจกรรมทีออทีนะครับแล้วต้องเป็นตอนกลางคืนด้วยนะครับผมโอเคเข้าใจกันนะรู้เรื่อง
อ๋อมอมอม ออมออม มัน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 มีหลายหลังด้วยไอ้บ้านฟักทองอ่ะมันมันมีหลังนี้อีกแสดงมาขอได้จากหลายที่ถ้ามีทีหลายอันอ่ะ
เออ
อ๋อฮะเข้าใจแล้ว เพราะผมเนี่ยเรียนรู้กันไว ถึงผมจะไม่ได้ทำกันบ้านมาเลย
เน้นด้นสด
เออผมโดนสดล้วนๆแหละ
อันนี้คุณคุณจะตัดบ้างไหมในคลิปครับ
ก็อาจจะ อาจจะมีตัด ตัดจังหวะที่มันแบบ dead air
อ๋อแบบที่เงียบใช่ไหมฮะ
เอ้ยมันมันมันมีหลายหลังจริงๆนะเว้ยกูเจอหลังแล้วหลังนี้สีน้ำเงิน
ถือเงิน
รวมๆสามหลังแล้วตอนเนี้ยที่กูเจอ
เอออาจจะได้ อาจจะได้ของที่แตกต่างกันหรือเปล่าอาจจะได้ลูกอมคนละสีกันหรือเปล่าอันนี้ทฤษฎีผมนะ
หรือหรือ หรือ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 ไม่บ้านแต่ละหลังมันมี cooldown หรือเปล่าในการขออะมันเลยต้องมีหลายหลังอ่ะผัดกัน
เออ
อืม
เป็นไปได้
วิ่งมาตรงนี้หมอกเต็มไปหมดเลยวิ่งเล่นอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ โอ้ยอ๋อมอมอมกูกูเจอไอ้นี่สุสานด้วยอ่ะอันนี้ของอัพใหม่แน่นอนสุสาน
อันนี้ก็เป็นชาวไร่นะครับ ต้องทำไอ้อันนี้ก่อน
อ๋อมอมกูจะตายแล้ว <laughs> หมากัดกู เนี่ยเกือบตาย
ชีวิตเออ
เกือบมาชีวิตไม่รอดแล้วไหมล่ะ เออดีจริงอีเวนต์นี้มันดีตรงมีฟักทองให้กินเนี่ยแหละ
เออเพิ่มเยอะเลย
เพิ่มเยอะมากเลย นะครับจะจะคืนแล้วเตรียมไปเอาของ
ทำแผนที่ก่อน
เออแล้วไปทางไหนวะหาทางกันเนี่ย
เออ
เด็กร้องไห้ปล่อยเด็กไปนะฮะ
เราแบบ เราไม่ได้โฟกัสการช่วยเด็กนะวันนี้เรามาโฟกัสแบบ
อ่า
รีวิวกันนะครับว่าแผ่นใหม่รับอะไรบ้าง
อ๋อออมทางนี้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  ไปทริกเอาทริก อ่าฮะมายังกดเลยฮะ แล้วเทียนหาจากไหนวะกูเดินทั่วแมปยังไม่เจอเทียนเลยใช่หลังหลังนี้มันใส่ไฟ
ไม่ใช่หลัก อ๋อนี่ไงมีไงมีคนเอาเอามีคนเอาลูกอมออกมาให้แล้ว
หรอ
เออมันเห็นแค่คนเดียว
กูไม่เห็นน่ะคราวคราวคราวหน้ากูกูต้องอันนี้ใช่ไหมเฮ้ยมึงได้อะไรมาใส่เท้าอ่ะ
เอ้า กูโดนกูโดนกวาง
อ๋อเออมึง
ไม่รู้ นี่ไงลูกอม
มึงโดนใส่ลูกตุ้มอ่ะออม
เออเหมือนเป็นข้อแลกเปลี่ยนมั้ง
โอ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคนดู
ไฟฉายหมดนะช่วยไม่ได้กูต้องวิ่ง
ชิบหายแล้วคนดู <laughs> ชิบหายแล้ว
ต้องวิ่งเอ้ย
เหมือน
อีอีเวนต์
เหมือน
ยู เอฟ โอ ยังอยู่ด้วยอ่ะ
เหมือนเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายอะไรประมาณนั้นได้ลูกอมมาสามอัน
รา ราคาที่ที่ต้องแลกกับลูกอมอ่ะ
เออหมดแล้วหมดแล้วความสามหมดแล้ว นี่นะครับผมถ้าคุณจะได้ลูกอมเนี่ยแล้วคุณเอามาเคาะเอามาทำทิกออทิกอ่ะคือก็อาจจะโดนนี่คือสิ่งที่ต้องคุณต้องจ่ายนะครับ
กู
มันจะเหมือนจะจะสุ่มบัฟอะไรมาให้เราอะ
กูกูต้องหาเทียนใช่ไหมเพราะเพราะมึงไปเกมไม่เห็นคนเดียวอ่ะ
ระวังกันด้วยนะ ใช่ใช่
กูต้องหาเทียนแล้วเทียนหาจากไหน วิ่งทั่วแมปไม่เจอเทียนด้วยซ้
กูอยู่ดีมันก็ drop มาให้อะ
ำเออเทียนอยู่ไหนวะ หาเทียนหาเทียน ว่าอาจจะเจอแล้วก็ได้แต่กูตาถั่ว
เออ
<laughs>
มันจะไม่ drop เลยเหรอ
เฮ้ยมันบุกคืนนี้ด้วย ครับโอ้โหเฮ้ยนี่ไงได้เทียนแล้ว มัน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 มาสุ่มตอบจากกล่องเว้ย
อืมนั่นแหละ
ได้เทียนแล้ว
มันจะ drop มาพร้อมกับมาพร้อมกับของบางอย่าง
เอาเป็นบ้านหลังอื่นแล้วกันเอาเป็นหลังนี้เดี๋ยวได้ไม่ซ้ำกับพี่ออมเผื่อเผื่อเจอบ้านที่แตกต่างกูเอาเป็นบ้านสีม่วงแล้วกัน แล้วค่อยมาตอนกลางคืน อ่าเดี๋ยวกลางคืนเจอกัน
โอ้ยไลฟ์สดไม่มีคนผ่านสักคนในฟิล์ม <laughs> ใน
ไหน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 
YouTube โอ้โหขนาดนี้ผมก็ไลฟ์สดอยู่นะนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงรู้ถึงไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดไปด้วยทำคลิปไปด้วยนะ ทดสอบอัลกอริทึมหน่อย
โอเค อ่า
มันต้องเอาหลายๆทางนะครับ
มาหา วิได้ปืนเอเลี่ยนมาแล้ว โอเคได้ปืนจิ้วๆมาแล้วกลับบ้านได้ อ่าเก็บชิ้นส่วนยู
เก็บดอกไม้
เอฟ โอ ไปด้วย
ไม่มีฟักทองให้กินเลย
แล้วก็มาเจอปราสาทนะเราเราเราจะบุกปราสาทไหมวันนี้หรือหรือปล่อยโบ
เราก็ต้องไปดูอ่ะ ต้องไปดูให้หมดเลย
เออ ถ้าตายคู่ก็หาดี
เออ ไหนคู่ก็ปิดคลิปไป
<laughs> เออตายคู่ก็สวัสดีครับอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> ง่าย
เกาะหนัง
ๆแบบชิวๆครับ ช่องชิวๆอ่ะ ชิวๆทีวี
<laughs> โอเคได้ปืนได้ปืนมาแล้วปืนเอเลี่ยน คุณมีเปล่าปืนเอเลี่ยนอ่ะ
<laughs> ไม่มี
เฮ้ยผมในอาวุธครบมืออะ
ให้ชนเผ่าบุกก่อน ไม่มีอาวุธอะไร
เออชนเผ่าบุกกูมีปืนพอดีเลย
เสียงกลองมรณะมาแต่ไกลแล้ว
เฮ้ยรีบๆเคลียร์ชนเผ่าอะผมจะไป trick or treat มาคุ้มกันด้วย <laughs> เอาข้ามแผลไปบ้านกันแล้วกันตึบตึบเอาติดตัวไว้อันหนึ่ง มาไงวะอยู่ไหน
อืม
เฮ้ยมันมัน
<laughs> เราบุกผมก็ยังมีแววว่ามาตัดมา
มันใส่ มันใส่ที่คาดหัวด้วยเดี๋ยวนี้มึงดูดิ
เออที่คาดหัว
มีที่คาดหัวด้วยอ่ะ น่ารักที่ไหน
เออว่ะ
ปืนก็เบาเบาปืนเอเลี่ยน
เดี๋ยวนี้เขาเขามีที่คาดหัวแล้วนะ ครับของแบบชิวๆอะครับ
อ๋อปืนเอเลี่ยนแบตหมด นี่ไงถ้าฆ่ามันก็
นี่ไงได้เทียนจากไอ้พวกไอ้
drop เทียนอ่ะ
ไอ้พวกลัทธิอะ
อ๋อมา กูจะไป trick or treat เอ่ออันนี้ไงหลังนี้หลังนี้หลังนี้
อ่าไอ้กวางไล่อีก ไม่มีไฟฉายด้วย
กูมีอยู่ แต่ก่อนอื่นฆ่าฆ่าไอ้เหี้ยหมานี่ก่อน
อ่าเรามาที่ออที่ครับเราจะได้บัฟรับบัฟอะไรครับ
เอ้ยนั่นบ้านกู
เฮ้ยมัน แต่ละรอบมันรอบนี้มันให้อะไรกูมาเฮ้ยมัน
อ๋อกูกูกดได้ด้วย
jump scare ใส่กู
อ๋อนี่ไงมันอ๋อทุกทุกทุกครั้งที่เปิด เอ่อ กูไม่ได้รวมแต่กูได้กลายเป็นกบ
อ้าวสวยของมึงสวย
เอ้ยนี่ไงอ๋อมันคือคือเราเราเราลองลองไปบ้านหลังเก่าแล้วจุดไฟไปปะว่ามันจะ trick or treat ทำได้ปะ อ๋อเราทำไม่ได้ต้องไปจุดไฟใหม่เรื่อยๆแต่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 ตอนตอนคืนเมื่อกี้มันขึ้นสองหลังเลยนะเว้ยแล้วกูจะหายไปกบตอนไหนเนี่ยโอเคหายแล้ว
อืม
มันมันน่าจะ
โดนบัฟโดนบัฟ
trick trick or treat ซ้ำได้อะกูดูทรงแล้ว เพราะเพราะเมื่อวานเอ้ยกูกดใน map มันก็ไฟติดอะไอ้บ้านที่ trick or treat ไปแล้วอะ
อืม
หาฟักทองแดกกัน อ๋อเออมันก็ดูดีนะมีหลายอย่างมีเสกเป็นกบได้ด้วย เท่ว่ะ
เราไม่ได้มาสนกาย gameplay นะครับเกมนี้
เออเราเรามาส่วนอีเวนต์อย่างเดียวอีเวนต์ของมันมัน
ใช่ใช่ครับ ลองวิ่งหาปราสาทดูดิ
แล้วถ้ากูเจอแล้วใน map อะ
ไหนวะอ๋อโอเค ไปไปไป
เอ้า ฟักทองหายไปไหนหมดอ่ะ
<laughs> อยู่ดีก็หมดแบบซะงั้นนะ
เออฟักทองหมดไม่มีของไม่มีของกิน เฮ้ยกูเจอลูกหนึ่ง
<laughs>
เออไปไหนแล้วบุกปราสาทเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเออไปหยองบุกแม่งเลย ตอนกลางคืนมาหาที่ก็ทิกต่อ
อะไรวะคีย์บอร์ดกูหลุดเดี๋ยวเมื่อกี้ ตึ้งตึดึงเลยอะ
อีเวนต์ฮาโลวีนก็น่าจะมีแค่นี้นะคิดว่าใช่ป่ะ
เออไม่เปลี่ยนนะ
เออ
เปลี่ยนแล้วเหรอวะ
คือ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 มันเพิ่มแค่บ้านลูกกวาดมาให้
เอออ๋อไม่เปลี่ยนนะครับตรง dungeon ไม่เปลี่ยนนะ
อันนี้ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน ก็ ถ้ามันไม่
แล้วไปดูตรงไอ้ map อันนี้ไป เออ
map map อะไรวะ
ไอ้โซนโซนลาวาหายไปยังวะ
มันน่าจะเอาออกไปแล้วนะ
เราออกไปยังวะ เออเอาออกไปแล้วฮะ
เราลองสำรวจด้านบนก่อนไหมล่ะเผื่อมีอย่างอื่น เพราะเพราะด้านบนเรายังไม่ได้สำรวจเลยใน
บนไหนวะ
map อะยังขาวเลย
อ๋อเออ เดินเดินสำรวจเน้นสำรวจ
เออ
สำรวจหมดแล้วก็
ปิดคลิปดิ
จบคลิปนี้น่าจะจบแล้วครับผมถ้าสำรวจหมด
<laughs>
<laughs>
เราเราเราไม่ได้อยู่ก็ก็คือนั่นไหนเรามาทำไอ้นี่รีวิวรีวิว
เออเราไม่ได้มาสอนเล่นหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ
เออ ผมผมไม่ได้อ้างว่าขี้เกียจเล่นนะผมมารีวิว
นะแต่ถ้าใครอยากจะให้สอนเล่นหรือวิธีแบบทำให้ได้หลายๆคืนก็คอมเมนต์มานะครับกดไลค์คอมเมนต์มานะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจัดให้ครับ
แต่วันนี้ผมจะมาทำแค่นี้มา อีเวนต์เฉย
ใช่ใช่
ๆว่าผมไม่ได้ขี้เกียจจริงๆนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่อย่าไปย้ำอย่างนั้นนะ
เออไม่มี
ยิ่งย้ำยิ่งดู
ไม่มีพิรุธอะไรทั้งนั้นแหละ
<laughs> เฮ้ย
อ๋อบ้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยบ้านนี้สวยดี
เฮ้ยมึงมึงดูต้นไม้ดิ มีมีกรงนกด้วย
เออเออเออมีกรงนกข้างบนด้วย
แต่ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ยหมาแม่งเยอะมาก
<chuckles>
โอ้โหออมออมจะตายแล้วออมออม
แม่งเยอะ <chuckles> อย่างฮาเลย
<laughs>
<chuckles>
ก็หมาเล่นการ์ตูน
<chuckles> ผมต้องแบกเขามาอีกครับ
หมายังดุเลย
โอ้ยแล้วมึงจะมา cutscene อะไรตอนนี้อ้าวแล้วตัวมึงอยู่ไหนอะ
นี่ไงกูลอยมานี่แล้ว
อ๋อ แม่งมา cutscene อะไรตอนนี้
แม่งหมาโคตรดุเลยอ่ะกำลังโฟกัสต้นไม้อยู่อ่ะ
<chuckles>
โอ้โหแม่งทารุณกรรม
อย่างฮาเลย
เออคือวิ่งวิ่งหนีหมาไปแกไปเจอลัทธิยิงอีกอะดวงตัวยิ่งไห
<chuckles> <chuckles> อันนี้เรามาชุบไอ้นูบทีวีกันนะครับ
แหมสมชื่อช่องจริงเลยไม่ผิดหวัง
<laughs> <chuckles> ไม่ผิดหวังนะครับถ้าใครจะมาตามดูความกากของเขานะครับ คนจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ยเราเราไม่เน้น
อย่างฮา
gameplay เราเน้นเนื้อหาไงพูดดูดี
ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ย
จากที่ดูใน
<coughs>
map มันก็น่าจะมีแค่นี้นะอีเวนต์นี้คืออีเวนต์เก็บลูกกวาด
ใช่
งั้นก็
ใช่นะครับแล้วเราเอาไปแลกอะไรได้อะ
ขอปิดคลิปเลยนะครับผม ลูกกวาดนะฮะจะใช้ไปแลกกับไอ้ มนุษย์ฟักทองข้างหน้าตรงล็อบบี้นะฮะสามารถเอาลูกกวาดไปแลกอาชีพแลก skin ไอ้ กองไฟอะไรอย่างนี้ได้นะฮะผม
อ๋อโอเคครับผม
ลาไปก่อนนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่เจอกันครับ
สวัสดีครับ